อืม
เงินไม่รู้
ผู้หมูคือจะเครียดหลายกันเนาะ สามหมื่นกว่าบาทบ่ได้น้ำจักเป๊ะ
เรื่องเจาะก็วางนั่นเหรอลุงก็
จักมาแล้วยังไม่เกี่ยวแล้วแต่มึงไปคุยกับเด็กมึงจ้างกันมาไงกูจะไปรู้เรื่องอะไรเนาะ
คุย บ่ที่ว่า เขาจะเจาะบ่อไหมเนี่ย
จอบ่อใหม่มันก็เสียเงินอีกอีกเด้
อืม
มันไม่ได้รับประกันคุณภาพกันว่า จอไม่ได้น้ำบ่เอาตังบาทหนึ่งก็บ่เอามันก็ต้องว่ากันแม่จอไม่ได้น้ำมันก็ต้องบอกเขาโอ้น้ำน้อยมันใช่ไม่ได้ดอก โชคดีละจะแตะเจ้า
น้ำอะไรวะ
อืม ถือควยถือควย
คือหวย
อ่านว่า
น้ำบุวิดเออ
เอาไหนเอา
เออ
อ่ะกล่องให้พ่อไหม
เออ
ยังไงล่ะ
ยึดละยึดเนี่ยนะข้องอลงมานี่เถอะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตรงนี้เหรอ
ระวังมันโดนขาออกขาออก
มันเสียบนี่
อย่าว่านั่นว่ามันถอดอะไรออกดู
นี่นี่
เห็นไหม
มันจะลอยถึงว่าถอดตัวนี้ออกนี่
มันนั่งอยู่ในรถคันไขอยู่คนเดียวไขออกไขออกอย่างเดียวเลย
ถอดตัวนี้ออก
อืมนายช่างใหญ่ของเรา นายช่างใหญ่ของเราเห็นไหม ไอ้ครับ ได้วะ
เอาตัวนี้มานี่
กินเราแนวเราอีนี่
เออเอาตัวนี้ใส่หัวเนี่ย
ในกระเป๋า
เออ
เคเบิลเนี่ย เนี่ยอยู่ไหนเรา เห็นมีเลย
มีสูงเหรออืม
ได้ครับสองมัน เออ เออเอาเกาะกันเลย เออ อืม อ่าไปเอาท่อมาที่นี่หมวดมึง เนี่ยท่อวางเอามา เออ เดี๋ยวแล้ว เออ
ตั้งตรงนี้
ตอนไหนกัน
จุงเนี่ย
เออ
อืมปล่อยเลย
นี่คืออะไร
โอ้ปลาลุงอาบจังหรอ
ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ย
เนี่ย
งานนอนนับวะ
ปลาอาบเนี่ย อาบนอนอยู่นี่
มาไข่กวางพ่อแล้ว ไข่กวางไหม อ่าชี้ลูก
เออ
อันนี้เนี่ย ไหน
เออไอ้ไอ้กว้างอ่ะหมุนอ่ะ
บ่มีอันว่าบ่ได้เอามา ได้แล้วลูก
<coughs>
ไหนของ อันนี้คืออะไรเหรอนี่หอยอยู่นี่
อ่ะครีมให้พ่อไหม ครีมเหลืองๆเปิด
ครับ
นอนตอนน้ำเข้าบ่อครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวได้ที่รับสายเล็กต่อถูกมาน้อยเลย
ทำไมอ่ะ
ลืมถ่ายรูป
ต่อพี่กระรับสาย
อืมแค่นี้ มันสลับแค่สองสายแหละ สองสาย ถ้ามันสลับกันมันก็ บดูดมันจะเป่า
โอ้ย
อืม
โอ้ย เอ้าพี่นัน ท่อมันตก คืออะไร
อืม
สตาร์ทเลยเนี่ย
อืม โอ้ย ไฟจับมือ
อืม เปล่าโทษโทษไปพ่อ สำหรับราย
อันนั้นอันวาโซล่าเซลล์ นี่ ชื่อนี่นี่
อันวาโซล่าเซลล์ไง อืม
ติดตั้งบ่ยากเนาะ
อืม พี่วินต้องไปใส่ตัวกันพุ่งกันป่าวุ่นวาย
แล้วแต่เทคนิคแล้วอะ แล้วแต่เทคนิคเนาะว่าเนาะ โอ้ มาแล้ว เสียงน้ำไหลแล้ว แม่พาไปดูน้ำก่อน น้ำกำลังไหลแล้ว ไหลไปแล้วไปดูน้ำ นั่น ได้ยินเสียงไหม เสียงน้ำไหม เดินตามน้ำไปดูดิ มายัง นั่น โอ้ มาพอดีเลย อืม อืม ทีมงาน ทีมงานกำลังปักท่อ ง่าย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  แต่ว่าทำไม่เป็น อืม ความหมายของน้ำแรง ความหมายของน้ำแรงก็คือน้ำไหลพุ่งนะจ๊ะ นู่น อีกหนึ่งบ่อ นู่นอีกหนึ่งบ่อ อืม
น้ำใส นี่บอนู่นก็ไหลนี่ไม่ถ่ายยัง
ไหน ตายแล้ว
เออโซล่าเซลล์ สนใจป่ะ
สนใจก็ติดต่อผู้ใหญ่ทศ <laughs> เพราะว่าผู้ใหญ่ทศเป็นผู้จัดการ
ถ้าที่สนใจอันไหนก็ไปดูเอา เอาระบบเอาน้ำขึ้นถังขึ้นไหนก็มี ทำแบบไหน
อืมรีวิวจากผู้ใช้งานจริง <laughs> แล้วยัง มองอะไรอยู่นั่น
เออแต่ว่า เราซับไปก่อนก็ได้แล้วพ่อจะถือเองมันม้วนเดี๋ยวปั้นคันนี่
ว่ายีกลับไหมเหรอวะ
เดี๋ยวไม่ต้องทำคันใหญ่แล้วม้วน
โอ้ย
ทีเดียวทีเดียวเนาะ
เออแบบนี้เดี๋ยวกันโอ้นั่นลุง ลุงมันจะติดเลย แต่นั่นลุงมันจะให้ลุงออกกันไหม
สนใจโทร ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งในร้านอาหารเย็บแป้งตามสั่ง
ดันออกดันออกลุงก็ปั้นใหม่เอาทุกคนโอ้ยมันลุง
เสร็จยังคะ
อืมมันผิดปกติ
หืม
แป๊บหนึ่ง
ผมรักขุนมานี่เลย
รอดูเครื่องทำงานเนี่ย
มานี่มานี่เลย ไปแผงไปทางหัวมัน ไม่ต้องไปสนใจมันด้วยเรื่องแผงนั่นน่ะ เอามานี่มานี่ หัวกล้วยด้วย นั่นนะฮะเขาก็ที่รู้ยิ้มเลยนะ
ทำไมเขาต้องทำท่อนี่มันสูงสูงแบบนี้เหรอ
มันตกลง
เนี่ยสูงกว่านี้ได้ไหม
ดีเลย
ถ้าต่ำกว่านี้ล่ะ
ถ้าแบบของพ่อเนี่ย ไอ้มัน
ดัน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 ออกมาผมสง
อากาศมันอัดเข้าไป นี่เขาเรียกแอร์แวร์อะไรของพ่อ
ร่วมมาได้มันสูง
เอเล่
คนเฒ่ารู้หมด
อันทำ
คนเฒ่าที่
หน่อยโอ้ยมัน
อยู่กับน้ำก็ท่า
ทำความสะอาด
อืม
มันก็นาใหญ่มันดีกันไหน ยากก็ทำความสะอาดม้วนเพราะว่ามันไม่ได้ก็กันน้ำกันหนอง
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวอันวาไปทำให้ครับ
ก็ตัดใจดันออกเอาหัวนา
<laughs> อันนั้นอันวาโซล่าเซลล์ใช่ไหม
ไอ้กล่องเก่าบ่มีไอ้กระพุ่งกระพริบนะบ่มีอะไรเตือน
อันนั้นอันวาโซล่าเซลล์ อืม
ไป หาย
ไอ้ก็ดูได้
ออกรถใหม่
ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์มันทำงานแค่สามร้อยวัตต์ตอนนี้ ยังไม่ถึงครึ่งเพราะแดดมันอ่อน
ๆรู้เรื่องอะไร ป่าครับ
สามพันหกร้อยรอบปั๊มหมุน
ไม่อยากบอกก็บอกไม่ได้
อืม
ลุงเดี๋ยวฉันไปเอารถไถเด้อ
เออ
กล่องนี่ห่วยเจ็ดรอบบ่ได้
โอ้ยนายอายุ
มันมีของหลาย
อายุ
กล่อง
รุ่น
สา
ที่สลับ
หลายนั่นเลย
เรานี่เนาะ
มาเลยนี่
เออ
สลับไปใส่บ่อนู่นอันนี้มันของยี่ห้อบ่อนู่น
นั่นจะเอาเชือก
นี่เขา
เอาเชือกไปกองไว้ตรงมุมนั่น
ไม่เนี่ย
เด้อแล้วก็เอาข้อมาแล้วเนี่ยไปกองไว้ตรงมุมกุ้งมาขาดเดี๋ยวพ่อจะเอาไปเก็บ
นี่คือเชือก
อันว่าบ้านเร็ว
เชือกเองไม่ได้ใช้งาน
ครับ ว่าเธอป้าไปหาลุงอาร์ตเถอะ หาลุงอาร์ตไหม ป้าสั่งเท้าลูก ครับแต่เท้าเองนั่นแหละ เอ้าเขาก็ลอยนี่ จับดึงไงนี่แม่ถือนี่นะถือให้แม่ไหมนี่นะ ฮะมาแม่ถือให้ แม่ต้องถือโยเกิร์ตอีกได้นี่ ภาษาดีๆต้องเท้าอ่ะ อืมอ่ะแล้วแม่เอาเอาโยเกิร์ตก่อน